ด้วยเวลาเกือบ1 ปีที่เด็กชายสมคิดทองวิชิตหรือน้องบาสวัยเพียง10 ขวบ ต้องใช้ชีวิตกินอยู่ในสมาคมยกน้ำหนักนครสวรรค์ ด้วยกิจวัตรของการเป็นนักยกน้ำหนักทำให้ต้องตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อมาฝึกซ้อมวอร์มร่างกายพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคน เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย หลังจากนั้นน้องบาสต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนเฉกเช่นกับเด็กทั่วไป เมื่อถึงโรงเรียนวัดสุคตวราราม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องบาสกำลังศึกษาอยู่ ก่อนถึงเวลาเข้าแถวเด็กอื่นๆจะวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แตกต่างจากน้องบาสที่มาช่วยลุงขายข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นประจำ หวังเพียงเพื่อข้าวเหนียวไก่ย่างที่จะกินให้อิ่มท้องเป็นค่าตอบแทน หลังจากกลับจากโรงเรียนน้องบาสต้องมาฝึกซ้อมยกน้ำหนักทุกเย็นวันละ1 ชั่วโมง ด้วยฝึกท่าทางการเพิ่มน้ำหนักของลูกเหล็ก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย จากการฝึกซ้อมเป็นประจำตลอด1 ปี น้องบาสสามารถยกเหล็กหนัก 40 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นเด็กอายุน้อยที่สุดของสมาคมที่มีอนาคตไปได้อีกไกล
เพราะเห็นหุ่
มีแวว
นด้วยก็มีแววด้วย
อืม
แล้วก็เลย ลองชวนมา แต่แรกก็ว่าจะไม่มา
อืม
พอสักพักก็ลองให้ไปขอยาย
ค่ะ
ว่าให้มาเล่นได้ไหม
อืม
พอบอกขอยายให้มาเล่นก็ยายอนุญาตก็เลยให้มานอนที่นี่ที่สโมสรนิสัยน้องก็
รัก
เหมือนเด็กทั่วๆไปอะ สมาธิสั้นหน่อยนึงแต่ถ้าบอกแล้ว ก็ฟัง
อืม
พอฟังแล้วก็ ทำตาม ถ้าทำตามไม่ได้ก็ ไม่ทำเลย
อืม
ก็ต้องดึง เหมือนจูนเครื่องให้เข้ามาหา
อืม
ช่วงแรกๆก็ ตอนซ้อมช่วงแรกๆก็ฟังดี มาตอนหลังๆรู้ว่าตัวเองได้แล้วทำได้แล้ว ก็มีบ้างที่ดื้อ
จากมือที่อ่อนบางของเด็กวัย10 ขวบต้องมายกเหล็กที่มีขนาดน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝ่ามือทั้งสองข้างที่พองและลอก สร้างความทรมานให้กับน้องบาสไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งหมดที่น้องบาสต้องอดทนและทำในสิ่งที่แตกต่างจากเพื่อนในวัยเดียวกัน นั่นก็คือครอบครัวที่มียายและยายทวดที่พิการ ทุกวันศุกร์น้องบาสต้องกลับมาช่วยงานบ้าน และดูแลเช็ดตัวยายทวดที่พิการ ถึงแม้น้องบาสจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่น้องบาสเลือกที่จะเป็นได้ เลือกที่จะใช้แรงเพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัว และเลือกที่จะเป็นคนดีของสังคม
รักมากไหมหลาน
โอ้ ยิ่งกว่าลูกเราอีก ลำบากมาด้วยกัน เขาเป็นเด็กดีมากแต่เราจะบอกเลยว่าสตังค์ไม่มีนะ อาทิตย์เนี่ย เขาก็จะพี่ขอ
แล้วตอนน้องบาสกลับมาบ้านมาช่วยอะไรที่บ้าน
ถูบ้านล้างถ้วยล้างชาม บางครั้งชวดเยี่ยวก็เปลี่ยนผ้าให้แต่นี่เขาเป็นเด็กผู้ชายเราอายไง เขาไม่น่ารังเกียจนะถามว่าสิเทก็ทนเยี่ยวก็ทนขี้เขาทำหมด ลำบากน้องบาสลำบากมาก ก็ถามเขาว่าน้องบาสไหวไหมถามทุกครั้งที่ไปวันอาทิตย์อ่ะ เขาก็บอกไหว บอกถ้าไม่ไหวก็ กลับมาอยู่บ้านไม่เป็นไร ยายเลี้ยงได้
ด้วยสองมือน้อยๆที่จะสร้างความฝันด้วยการยกลูกเหล็ก จึงต้องอาศัยทั้งความพยายามและความอดทน เพื่อให้ชีวิตต่อจากนี้ไป ก้าวไปถึงเป้าหมาย อนาคตนักยกน้ำหนักทีมชาติ